โอ้ยเด้นาง โอ้ยเด้นางน้องสาวคำนางคำนางฟังเด้น้องเจ้าผู้เหลืองคือท้องขานิ่งน้องเศร้าคำแท่น้อคำเอ่ยมานอนกำแต่คอนตีเท่าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นป่าดานละดาดพุงน้ำขานิ่งสาวนอนหน้าอ้อยป่าเพียงเหลียงกุ้มสุมไฟยางนอนข้างเกียกกี่เท่ามานอนหนาวอยู่สุมคุ้มผ้าบ่หายหนาวกายไม่ถึงตายพออยู่พอตู้แม่ตู้เปิ้นบอกให้ฟิงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวภายในฟิงไฟกับบ่อุ่นถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณเชียงข้างสองกลางหอมกุ่นเนื้อนิ่มละมุนก็คงสิอุ่นไม่เบาเขามีสู้สู้ส้มดมกลิ่นอ้ายหลุดเวียนอยู่ซุ่มควนกลุ่มที่เผาลมพัดเจ้าหนาวเลงเพ่งแห้มได้แต่แนมน้ำดาวไว้เบิ่งเดือดเลือดยายกายไปนั้นหันมาปะไม่อย่างหนาวใจบ่แลโอแนวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่ความเหงาบ่มีสาวเคียงใจโอ้ยอยู่ภายในล่างหากใจอายมาอีปองพวกกูบ่มีผู้อยากได้ใจบางห่างหี ห่างเจเดโลตนเด้นอกเพิ่นผู้สูงเกินเทิดเขาเหมือนจอยบ่เหลียวบ่เหลียวเขาเหมือนจอยบ่เหลียวลมพัดเที่ยวเหี่ยวไปไว้ติ่งได้นอนพิงเตาไฟอยู่ให้หน้าค่อยน้องฟังความกุมหมอละสุมลมทางฟังเสียงลมพัดเต็งขาดึงสู่ห่วงหาใครนาจะเมตตาตัวพี่หน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่จองต้นเศร้าใจเรามนมองต้นเศร้าใจเรามนมองลมหนาวลมจอกไว้ได้แต่จ้องดวงคอยใครนอสิมาเห็นใจคอยสาวเล็กสาวน้อยอ้อยจ้อยกะเสียวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวขาดบ้างขาดดาวต้องนอนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีแฟนกอดเจียวบ่มีผู้กอดเจียวเที่ยวอุ้มแต่หมอนลมพัดวอนได้นอนเตียวเดี๋ยวได้ได้นอนหงายสั่นไหลดังใส่ค่อยปรุงบ้านทุ่งทงนาหน้าหนาวลมเหนือลมว่าคอยนอนหนาวเกือบตายห่มผ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจอ้อยหนาวในดวงแดแพ้มาตุ่มสุมไฟอ้ายบ่อุ่นได้กอดคุณจังว่าโอนาก็ถอยค่อยจานเดี๋ยวนี้ว่าได้นอนพางเตาไฟมันหนาวใจหนาวสวงกูควงลวกลิ้นพินไปจอดเอ้ยนอนคอยหนาวหน่วงหนีไปควงไม่ซ้ำจับให้พี่คอยหวานไหลเด้ ไหลเด้หวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายหวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายจนสิตายทนหนาวหลุดบ่เอาใส่ซ้ำหลุดบ่เอาโอ้ยสายซ้ำ